สวัสดีค่ะ ป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้ทำสวนอีกแล้วค่ะ ทำสวนกระถาง <laughs> ทำสวนกระถางปลูกชะพลูนะคะ ชะพลูจะขยายพันธุ์ ที่จริงถ้าเอาปลูกลงดินนะคะ ไหลที่เขาเลื้อยไปเนี่ย เขาก็จะออกราก ตามข้อเขาด้วยค่ะ เขาไปแตะตรงไหนเขาจะมีรากหยั่งไป แล้วก็เกิดต้นใหม่ไปด้วย ขยายพันธุ์ได้ดีมากเลย พอดียังไม่ได้เอาลงดินนะคะ อยู่ในกระถาง ตั้งไว้อย่างเงี้ย ทีนี้วันนี้จะพามาแยกปลูกลงกระถาง ทำได้หลายวิธีค่ะ ต้นก็สามารถแยกออกไปได้นะคะ หรือว่าจะเอากิ่งมาชำ เดี๋ยวจะชำกิ่งก่อนกันแล้วกันเนาะ เอานึกว่ามีจุกมีรู อันนี้ไม่มี รดน้ำก่อน เพราะว่าดินของเราเขาจะได้แน่น เวลาชำปักจะได้ไม่ล้ม ถ้าดินหลวมๆเราปักแล้วก็เอ็นไปเอ็นมาทำให้เราปลูกยาก เพราะฉะนั้นก็รดน้ำก่อน กระถางที่ใส่ดินก็ใส่ขุยมะพร้าว เอ่อ เปลือกมะพร้าวสับนะคะ ใส่ลงไป จะได้ระบายน้ำดีๆ ทีนี้วิธีตัดก็ตัดใต้ข้อเขาค่ะ ใต้ข้ออย่างเงี้ย รากเขาจะได้ออกรอบตามนี้นะคะ ชำลงไป ง่ายไหมคะป้ากิ๊กไม่ค่อยชอบตัดใบทิ้งหมด เสียดาย เขาตัดเอาไว้แต่ยอดก็ได้ แต่ว่าชำอะไรก็ติดหมดนะ ใบก็ไม่ ไม่มีปัญหา อ๋อ อันนี้เป็นต้น <laughs> ขิง ขิงมาขึ้นอยู่ในกระถางนะคะ ขิงหนึ่งต้น คลำดูว่าทำไมมันไม่มีปล้องไม่มีข้อชำลงไปเยอะๆ อันนี้ตัดก็ให้เขาแตกใหม่หอมกลิ่นขิง หอมฉุยเลย อีกสักต้น ดูใบเบียดกันก็ตัดออกสักหน่อย อ่ะ อีกสักหนึ่งยังไม่พอ ใครชอบกินชะพลูนะคะ ปลูกติดบ้านไว้ มุมไหนก็ได้ ปลูกง่ายเลี้ยงง่าย เห็นไหมคะ แล้วก็รดน้ำ หรือจะ ฟอกกี้พ่นพ่น เพราะว่ารดไว้ชุ่มแล้ว แล้วก็พ่น เอาน้ำกระชับลำต้นหน่อย บีบตรงโคนๆนิดนึงนะคะ ตรงเนี้ย บีบให้แน่นนิดนึง โอเค แค่นี้เสร็จแล้วนะคะ ตั้งไว้ในร่ม การชำต้นไม้ให้ออกราก อย่าให้ขาดน้ำ อย่าให้ขาดความชื้น รดน้ำเช้าเย็น อย่างป้ากิ๊กชำคราวก่อนชำให้ดูนะคะ อย่างละแค่หนึ่งกิ่งสองกิ่งเห็นไหมคะ ติดหมดเลยค่ะ รวมญาติอยู่ในนี้หมดเลยเห็นไหม <laughs> อันนี้ผักปลังค่ะ อ่อมแซบ ผักปลังก็สอง อ่อมแซบก็สองกิ่ง คะน้าชายา แล้วก็แป๊ะตำปึงสองยอด คะน้าชายาป้ากิ๊กเสียบไปยอดเดียว แล้วก็อยู่อย่างเงี้ย ไม่รู้จะเอาไปทำอะไร เดี๋ยวหาบ้านให้เขาอยู่ <laughs> คนที่ไม่มีที่จะไม่มีต้นไม้ปลูกก็เอาไปปลูกได้ ของเรามันเยอะละ สงสารเนาะ อยากให้คนเอาไปเลี้ยงให้โตขยายพันธุ์ เวลาป้ากิ๊กปลูกต้นไม้ อืม ถ้าเขาไม่โตก็เกิดสงสาร อ่า ทีนี้เราก็จะแยกในนี้มาปลูก อีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่จริงอยากแยกตรงนี้แต่มาเจอขิง ขิงต้นเล็กๆนี่อีก <laughs> มีสองต้น เอาตรงนี้ดีกว่าเนาะ แยกตรงนี้ เราจะใช้มีดช่วยกันแล้วกัน ตัดออกมา เพราะรากเยอะ นี่ค่ะ ทีนี้ไหลเขาก็เอาไว้อย่างนี้แหละ เราแยกมาทีละต้นแล้วเราก็เอามาปลูก อันนี้จะทำให้ติดเร็วเพราะมีรากมาแล้ว ถ้าไม่ตัดอย่างนี้ไม่ขาดค่ะ รากยึดแน่น กระถางนี้แยกได้เยอะนะเนี่ย ใส่สักต้นละ กระถางละสี่ต้นก็พอละ แยกได้เยอะมาก ถ้าไม่แยกเขาก็จะแน่นอยู่อย่างนี้แหละ แยกไปปลูก ใส่อีกสักต้นหนึ่ง โอ้ ขิงนี่ไม่ใช่น้อยนะเนี่ย แซมอยู่ในเนี้ย
ก็ทางนี้สิ
เอากระถางเก่ามาปลูก อ่ะ ตรงนี้อีกหน่อย ได้แล้ว
ขยับต้นนั้นไปนิดนึง
ต้นนี้เหรอ เบียดกันช่างมัน ดินยุบก็เติมดินให้เขา ทีนี้มาดูใบ ใบล่างๆก็เอาออกมันก็ได้ โอเค แค่นี้ก็เสร็จ มีใบฉำฉา มีอะไรก็โรยข้างบนนะคะ ปิดๆ จะได้เก็บความชุ่มชื้นให้เขา
ใส่ดินอีก
ดินน้อยเกินไปไม่เป็นไร เติมได้ ปลูกให้ดูว่าแยกชะพลูง่ายไหมคะ เนี่ย พอติดก็จะมีหน่อมีต้นเล็กๆ ออกมาข้างๆ เนี่ย เป็นต้นเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ามีไหลไหลเขาแทงออกไปเขาก็จะมีหน่อแทงขึ้นมา ก็จะมีไหลอยู่ในดิน กับไหลที่โผล่ขึ้นมาอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าไหลนะคะ การปลูกชะพลู ชะพลูชอบที่ร่มรำไร สมมติว่ามีใต้ต้นมะม่วงต้นไม้ใหญ่ เขาชอบขึ้นค่ะ ไม่ชอบแดดจัด ชอบรำไร แล้วก็ขยายพันธุ์ได้ดี อีกวิธีก็คือเอามาชำน้ำก็ได้นะคะ ถ้ายังไม่ ยังไม่มีดิน เดี๋ยวไปหาดิน ไปซื้อกระถาง อยากจะปลูก แต่ไม่อยากจะขุดออกมา อยากจะแยก ตัดออกมาเป็นต้นๆ ก็ตัดมาชำน้ำไว้อย่างนี้ก่อน ชำไว้เยอะๆ ตามที่เราต้องการนะคะ พอรากออกมา เราก็นำมาลงกระถางอย่างนี้ ง่ายมาก แล้วก็เลี้ยงไปเหมือนต้นไม้ทั่วๆไปค่ะ ให้ปุ๋ยให้น้ำหมักชีวภาพอะไร พอเขาติดดีนะ ค่อยให้ เขาก็จะขยายพันธุ์ได้ดี ทำขายได้นะคะ ชะพลูเนี่ย เวลาทำขายก็กระถางถ้าเป็นอย่างนี้ ห้าสิบบาทละ ให้ขึ้นดีติดดีอาจจะใส่เยอะกว่านี้หน่อยนะคะ แต่ถ้าเป็นถุงเขาก็ขายไม่ต่ำกว่ายี่สิบนะ ถุงดำเล็กๆ มีอยู่ สามสี่ ต้นค่ะ ถุงละยี่สิบบาท ต้นไม้ไม่ได้ถูกนะ ที่จริงคนถ้าปลูกเป็นค่ะ สามารถที่จะสร้างรายได้หารายได้ให้กับเราได้ ตามตลาดนัดเราก็เอาไปขายได้ เพราะเยอะๆขยายพันธุ์เยอะๆ หลายๆอย่างนะคะ อ่ะโอเค สำหรับคลิปนี้ ปลูกมากี่อย่างแล้วล่ะ ปลูกสองกระถางคนละอย่าง อันนี้ชำกิ่ง อันนี้ปลูกราก อันนี้ชำน้ำ ชอบวิธีไหนคะ ก็เลือกเอา แล้วก็ไปลองปลูกดู ไม่ได้ยุ่งยากสำหรับการปลูกต้นไม้นะคะ ชะพลู มีประโยชน์หลายอย่าง ทำเป็นอาหาร ทำเป็นสมุนไพร ลองไปเปิดดูใน Google นะคะ แต่ว่าถ้าคนชอบกินใบสดๆอย่างเงี้ยควรจะมีติดไว้ กินกับลาบ กินกับแหนมเนือง กินกับแหนมคลุกนะคะ แกงคั่วใส่ไข่ก็อร่อยนะ ลองไปทำดูถ้าใครไม่เคยแกงนะคะ แกงคั่วใส่ไข่ แกงคั่วใส่กบ แกงคั่วกบ อร่อยมากดับกลิ่นคาวได้ดีมากเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก็แล้วกันนะคะ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกดติดตามให้ป้ากิ๊กด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ